ความฉลาดทางดิจิทัลเนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญอันดับหนึ่งในทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
เราจะทำอย่างไรให้เด็กของเราเนี่ยมีสมรรถนะสูงตอบโจทย์กับการพัฒนาประเทศที่ต้องการให้ประเทศไทยเป็นไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
ทักษะความฉลาดรู้ทางดิจิทัลเนี่ยมันเป็นทักษะที่จะต้องรวมระหว่างความรู้เท่าทันในดิจิทัลและทักษะจำเป็นต่างๆ เช่นเรื่องความปลอดภัย
ถ้าเราจะมองตัว DQ ในฐานะของครู ในฐานะของผู้ที่เป็นผู้ผลิตสื่อ แล้วก็ในฐานะที่เป็นคนที่จะต้องดูแลผู้เรียนให้เข้าใจในกระบวนการขั้นตอน แล้วก็ DQ ทั้ง แปด ตัวเนี่ยนะครับก็ มันจะมีแนวทางที่ไปใช้อะไรได้บ้าง
รู้จักใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันในตัวเองที่ดี เวลาเราใช้สื่อดิจิตอลสื่อออนไลน์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเราเปิดประตูบ้านแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงที่เราจะ protect ตัวเอง ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้แล้วก็เข้าใจในการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลตรงนี้นะคะ
ครูสมาร์ทฉลาดใช้ดิจิทัล อย่าลืมนำกลับไปใช้กับเด็กๆของเรานะครับ